ผลไม้ที่น้องหมากินได้กินไม่ได้ EP 2 เราจะเริ่มกันด้วยที่แตงโมค่ะ
แตงโมนะครับน้องหมา กินได้นะครับแตงโมเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีความชุ่มชื้นสูงก็คือแบบเหมือนมีน้ำในผลไม้ใช่ไหมน้องหมากินได้ดับร้อนได้แต่ว่าต้องเอาเมล็ดออกก่อนนะเดี๋ยวเมล็ดติดคออะไรไปนะครับแล้วก็แตงโมเนี่ยมีวิตามิน B6 นะครับวิตามิน A วิตามิน C นะครับช่วยบำรุงสายตาช่วยเรื่องระบบเผาผลาญด้วยแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันด้วย
มะละกอสุกน้องหมาทานได้ไหมคะ
มะละกอสุกเนี่ยน้องหมาทานได้ครับคล้ายๆกล้วยเลยคือย่อยง่ายช่วยเรื่องพวกระบบขับถ่ายระบบเผาผลาญด้วย
อะโวคาโดน้องหมาทานได้ไหมคะ
อะโวคาโดเนี่ยมนุษย์ชอบคิดว่าแบบว่าดีต่อร่างกายมนุษย์ใช่ไหมแต่สำหรับน้องหมาเนี่ยถือว่าเป็นผลไม้ที่อันตรายเลยอะโวคาโดเนี่ยมีสารพิษตัวหนึ่งชื่อว่า persin ตัว persin เนี่ยมนุษย์สามารถย่อยได้แต่น้องหมาเนี่ยย่อยไม่ได้มันเลยเป็นพิษเนี่ยอาจทำให้น้องอาเจียนทำให้น้องท้องเสียหายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้ได้เลย
ลำไยล่ะคะน้องหมาทานได้ไหม
อันนี้คล้ายๆกันเลยลำไยเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีเขาเรียกว่าทั้งความร้อนแล้วก็ความหวานใช่ไหม feel เดียวกับทุเรียนเลยคือน้องหมาเนี่ยไม่ควรกิน พอหวานมากเนี่ยตับอ่อนทำงานหนักอาจจะเป็นโรคตับอ่อนได้สำหรับน้องหมานะครับแล้วก็น้ำตาลสูงด้วยกินเยอะอาจจะอ้วนอีกอันหนึ่งก็คือเมล็ดของเขาเนี่ยค่อนข้างอันตรายเพราะเขามีสารพิษน้องท้องเสียอาเจียนแล้วก็อาจชักได้
สุดท้ายแล้วสตรอเบอรี่ล่ะคะทานได้ไหมเอ่ย
สตรอเบอรี่เนี่ยเป็นผลไม้ที่น้องหมาเนี่ยสามารถทานได้เพราะว่ามีวิตามินซีสูงตัววิตามินซีเนี่ยช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับน้องหมาด้วยก็ดีต่อสุขภาพหมาใช่ แต่อย่ามาก้านออก
<laughs>